เฮ้เพื่อนๆ วันนี้มีเรื่องแซ่บสุดๆ มาเล่าให้ฟัง คือแอดมินไปเจอเรื่องราวหนึ่งในเพจคุณสกอต HD แล้วแบบว่าข้อมูลที่เขาโพสต์มาเนี่ย มันทำให้ทุกคนที่ได้อ่านต้องอึ้งกันหมดเลยล่ะ เรื่องของนางงามคนหนึ่ง ชื่อนาโน ที่กำลังเป็นกระแสร้อนแรงอยู่ในตอนนี้ ที่พีคคือโพสต์นี้บอกว่านาโนเนี่ยเกิดที่โรงพยาบาลในจังหวัดตราด โตในประเทศไทย เรียนหนังสือถึงชั้นม.4 ที่นี่ และพ่อของเธอก็เป็นผู้ที่อพยพหนีเหตุการณ์ฆ่าล้างเผ่าพันธุ์มาพึ่งใบบุญในไทย จนทำให้เธอได้มีบัตรประชาชน และพาสปอร์ตไทยอย่างถูกต้องตามกฎหมาย แต่สิ่งที่ทำให้หลายคนรับไม่ได้คือพฤติกรรมที่สวนทางกับความเป็นคนไทยอย่างสิ้นเชิง โพสต์นี้บอกว่านาโนมีนิสัยชอบด่าคนไทยลับหลัง เวลาที่ไปอยู่กัมพูชา แต่พอมาอยู่ในประเทศไทยก็ด่าคนกัมพูชาอย่างสนุกปาก แถมยังเคยบอกว่าจะไม่กลับมาเหยียบแผ่นดินไทยอีกเลย แต่สุดท้ายก็ต้องกลับมาเพื่อจะเปิดบริษัทที่นี่ แต่ก็ถูกผู้ใหญ่ในไทยสกัดฝันทำให้เธอไปไม่ถึงเป้าหมายที่วางไว้ สุดท้ายเลยไปคว้ามงนางงามในประเทศเพื่อนบ้าน และขึ้นแท่นเป็นนางงามอันดับหนึ่งของที่นั่นแทน นอกจากเรื่องพฤติกรรมเนรคุณแล้ว ก็ยังมีเรื่องส่วนตัวของเธอที่ทำให้ทุกคนถึงกับอึ้งไปตามๆกันเลยล่ะเพื่อนๆ โพสต์นี้บอกว่า นาโนเป็นคนที่ไม่ชอบอาบน้ำ ของรักของหวงของเธอคือหวี และงานอดิเรกก็คือเดินซื้อเสื้อผ้าที่ห้วยขวาง และไปทำศัลยกรรมกับฉีดหน้าที่กรุงเทพ อาหารโปรดคือไข่ข้าวกับถั่วต้ม ส่วนสีที่ชอบคือสีเขียวและสีเทา พอโพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปเท่านั้นแหละ คอมเมนต์นี่ถล่มทลายเลย แต่ละคอมเมนต์นี่จัดหนักจัดเต็มกันแบบไม่มีใครยอมใคร เริ่มจากคอมเมนต์ที่แสดงความไม่พอใจในพฤติกรรมของเธอ อย่างเช่น ออนชุติมา ที่บอกว่า เกิดประเทศไทย โตเมืองไทย พ่อและแม่หนีตายมาพึ่งบารมีพ่อหลวง ไม่เคยสำนึกอะไรเลย และก็มีอีกหลายคนที่เรียกร้องให้รัฐบาลถอนสัญชาติไทยของเธอ อย่างรุษดา ยลรดีชนิสา ที่บอกว่าถอนสัญชาติด้วยจ้าสาว หรือช่างสงกรานต์ทิม ที่ว่าควรงดพาสปอร์ตไทยห้ามเข้าประเทศอีก อย่าใจดีมาก ซึ่งสะท้อนความรู้สึกของคนไทยที่รู้สึกว่าถูกหักหลังกันอย่างชัดเจน ประเด็นเรื่องความไม่สะอาดของเธอก็ถูกพูดถึงอย่างหนักเลยนะเพื่อนๆ อย่างอภิชยาถุงทอง ก็คอมเมนต์ว่าทำไมแลดูเนื้อตัวสกปรกมาก จิตใจยังสกปรกตามตัวไปอีก หลายคนก็พุ่งเป้าไปที่หวีของเธอ อย่างเช่น มุสโสลินีเคสก็บอกว่า เห็นหวีนางหวีผมละเอิมดำมาก นอกจากนี้ก็ยังมีคอมเมนต์ที่แซวเรื่องสีผิวและสีที่ชอบ อย่างเช่น สุภาพร ยุติมิตร ที่บอกว่า ใครที่ไปว่าน้องเขาดำไม่จริงหรอก น้องเขาเขียวต่างหาก และเน้งมาเมียวที่บอกว่าไม่แปลกใจที่ชอบสีเขียวเทา ชอบสีผิวตัวเอง ซึ่งก็เป็นคอมเมนต์ที่จี้ใจดำของเรื่องนี้เลย เรื่องนี้มันทำให้คนไทยหลายคนรู้สึกผิดหวังในตัวนาโนมากเลยนะเพื่อนๆ เพราะเธอได้โอกาสจากแผ่นดินไทยมากมาย แต่กลับแสดงพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมออกมาให้เห็น แล้วเพื่อนๆคิดว่ายังไงบ้างกับเรื่องนี้ แล้วเพื่อนๆรู้ไหมคะว่ามีเรื่องที่กำลังเป็นประเด็นร้อนแรงในโซเชียลมาเมาให้ฟังแบบจัดเต็มเลยค่ะ เรื่องนี้เกิดขึ้นในเพจอาเซียนมองไทยนะ คือมีคนมาโพสต์แสดงความดีใจกันยกใหญ่เลยค่ะ ว่าทางองค์กร MGI MissGrandInternational ได้ปลดพิชชี่ออกจากสารบบไปแล้ว ในโพสต์และคอมเมนต์เนี่ยมีแต่ความรู้สึกสะใจและโล่งใจมากๆเลยนะเพื่อนๆ มีคอมเมนต์หนึ่งที่ฉันอ่านแล้ว เข้าใจเลยว่าทำไมพวกเขาถึงดีใจกันขนาดนี้ เขาบอกว่าที่ผ่านมาต้องอยู่กันแบบระวังตัวสุดๆ ไม่กล้าด่าพิชชี่แรงๆ เพราะเขามีแฟนคลับเยอะมาก แล้วก็เป็นรุ่นเดียวกับอิงฟ้าทำให้แฟนคลับของเขาพลอยมีอิทธิพลไปด้วย พวกเขาคอยตามเปย์ตามซื้อของให้พิชชี่ตลอดเวลาทำให้กลุ่มเล็กๆ ที่รู้เรื่องราวเบื้องหลังเนี่ย พอจะพูดความจริงอะไรออกไปก็ไม่มีใครเชื่อเลย โดนหาว่าเป็นพวกคลั่งชาติบ้าง ดูถูกเพื่อนบ้านบ้าง ต้องทนกันมานานมากๆเลย ที่ทำให้เรื่องนี้มันยิ่งน่าสนใจขึ้นไปอีก คือมันไม่ได้เกี่ยวกับแค่พิชชี่คนเดียวไงเพื่อนๆ คอมเมนต์ส่วนใหญ่ลงรายละเอียดถึงเรื่องของทีมงานเบื้องหลังด้วย โดยเฉพาะเพื่อนสนิทของพิชชี่ที่ชื่อสกอร์คลอปนี่แหละตัวดีเลย มีคนมาแฉว่าสกอร์คลอปเป็นเจ้าของห้องเสื้อที่ก๊อปปี้ชุดไทยแบบไม่หยุดเลยนะ แล้วเพื่อนๆต้องรู้นะว่าแก๊งนี้เขาทำกันไม่ใช่แค่ในไทย แต่ขยายอิทธิพลไปถึงประเทศเพื่อนบ้านด้วย มีคนคอมเมนต์กันว่าสกอร์คลอปเนี่ยไปเป็นผู้สนับสนุนหรือ supporters ให้กับเวที Miss Universe Cambodia แถมเพื่อนพิชชี่อีกคนก็ไปซื้อลิขสิทธิ์เวที Miss Supranational Cambodia มาทำเองด้วย ที่ทำให้เรื่องนี้มันพีคสุดๆ คือ ชุดประจำชาติที่ใช้ในเวทีประกวดของกัมพูชาหลายชุดเนี่ย ก็เป็นฝีมือของสกอร์คลอปนี่ทั้งหมดเลย มันเหมือนกับการทำงานกันเป็นขบวนการเลยนะ เพื่อสร้างชื่อเสียงและผลประโยชน์ให้กันและกัน โดยที่อ้างอิงถึงวัฒนธรรมของประเทศอื่น คนไทยกลุ่มที่รู้ความจริงก็เลยพยายามต่อสู้กับแก๊งนี้มาตั้งแต่ปี 2565 แล้ว แต่ก็โดนพวกนั้นบล็อกทุกช่องทาง เพราะพวกนั้นรู้หมดแล้วว่าความลับถูกเปิดโปงไปถึงไหนแล้ว สิ่งที่คนในคอมเมนต์พูดถึงพิชชี่กันเยอะมาก คือเรื่องพฤติกรรมของเขา เขามองว่าพิชชี่เป็นคนฉลาดแกมโกงนะเพื่อนๆ จะทำตัวเงียบๆ ดูเหมือนไม่รู้เรื่องอะไรเลย แล้วก็ไม่เคยออกมาตอบโต้อะไรเลย เป็นแบบนี้มานานแล้ว อย่างเหตุการณ์ที่คนพูดถึงกันเยอะมาก คือตอนไลฟ์สดกับนาโน พิชชี่ไม่ได้ด่าประเทศไทยเองนะ แต่ปล่อยให้นาโนด่าอยู่คนเดียว แล้วก็ตัวเองก็คอยยุคอยปั่นอยู่ข้างๆ แบบไม่ได้พูดอะไร แต่เหมือนรู้ทุกเรื่อง แล้วก็เสี้ยมสุดๆ แล้วประเด็นที่คนส่วนใหญ่ยังคงคาใจกันอยู่ถึงวันนี้ ก็คือเรื่องชุดวันทองที่พิชชี่เคยใส่ไง มีคนคอมเมนต์ว่า 3 ปีแล้วพิชชี่ยังไม่ตอบเลยว่าชุดที่ใส่ก๊อปปี้นางวันทองไหม เพื่อนเขาก็ทำชุดให้ใส่แท้ๆ แท็กถามมา 3 ปีจนเหนื่อย คือมันแสดงให้เห็นเลยนะว่าความคาใจนี้มันยาวนานมากจริงๆ แล้วก็ไม่เคยได้รับคำตอบที่ชัดเจนเลย ตอนนี้คอมเมนต์ก็ยังคงไหลมาเรื่อยๆ ส่วนใหญ่ก็เป็นแนวโล่งใจที่เรื่องนี้จบลงสักที แต่ก็ยังทิ้งท้ายคำถามไว้ว่าทำไมถึงเพิ่งมาปลดตอนนี้ แล้วเรื่องราวทั้งหมดที่แฉกันมาเป็นอย่างที่เขาว่ากันจริง ๆ หรือเปล่า เพื่อนๆคิดว่ายังไงกับเรื่องนี้บ้างคะ และเพื่อนๆรู้ไหม มีเรื่องนี้ต้องเล่าแบบต่อเนื่องเลยนะ เพราะมันเป็นเรื่องราวที่ต้องตามกันยาวๆ แอดมินเพจนางงามที่ตามสืบเรื่องนี้มานานเขามาเตือนแล้วว่า Miss Supranational Cambodia 2025 นี่แหละ ที่พวกเราต้องจับตาดูให้ดีๆ เพราะทีมหลังบ้านแอดมินเขาไปสืบมาว่า เจ้าของลิขสิทธิ์คนใหม่ที่ซื้อไปน่ะ คือทีมเดียวกับเจ้าแม่วงการก๊อปปี้ชุดไทยที่ชื่อ Score Crop ซึ่งทีมนี้เคยด่าคนไทยทั้งวงการมาแล้ว แถมยังมีประวัติการก๊อปปี้ชุดไทยเยอะมาก จนได้ฉายาว่าเบอร์หนึ่งของประเทศเลยทีเดียว เพื่อนๆลองดูวีรกรรมของพวกเขาได้เลยนะ ไม่ว่าจะเป็นชุดสุริโยไทของ Miss Universe Cambodia 2024 ที่ก๊อปชุดของโอปอนมาแบบเป๊ะๆ ชุดพระแม่ธรณีที่ไปเคลมว่าเป็นต้นแบบของชุดแอนโทเนีย ชุดประจำชาติ Miss Charm Cambodia 2023 ที่ก๊อปชุด Miss Grand ภูเก็ตจนได้รางวัลที่เวียดนาม และยังมีชุดนางวันทองที่เอาไปก๊อปปี้ชุดที่ใหม่ดาวิกาเคยใส่ด้วย แอดมินเขายังบอกอีกว่า เจ้าของใหม่คนนี้เป็นแฟนตัวยงชุดไทย แต่ในทางที่ไม่ดีนัก เพราะเคยระดมคนมากด report เพจไทยจนเพจใหญ่ๆ โดนบล็อกไปเพียบ แอดมินเองก็โดนมาแล้ว ดังนั้นเขาเลยมาเตือนว่าเวทีอื่นยังไม่น่าห่วงเท่า Supranational เพราะทีมนี้มาแน่ และเราต้องเตรียมพร้อมรับมือให้ดีๆ โดยเฉพาะเรื่องผลโหวต เพราะมีคนมาคอมเมนต์บอกว่าประเทศเล็กๆ แบบนี้ แต่ได้คะแนนโหวตเยอะมากในเวที Miss Universe ปีที่แล้ว ซึ่งอาจจะมีอะไรไม่ชอบมาพากลก็ได้ ดังนั้นตอนนี้พวกเราก็ต้องช่วยกันเป็นหูเป็นตา และถ้าถึงเวลาประกวดเมื่อไหร่ เราจะพลาดไม่ได้เด็ดขาด เรื่องนี้ไม่ใช่แค่การก๊อปปี้แล้ว แต่เป็นการพยายามเคลมวัฒนธรรมของเราอย่างต่อเนื่อง
แล้วเรื่องของสกอร์ครอปกระเทยเขมรคนดังในวงการห้องเสื้อ ที่ทำชุดก๊อปปี้ชุดไทยมานานแล้วน่ะ คือนางเนี่ยไม่ใช่แค่ทำชุดก๊อปอย่างเดียวนะ แต่วีรกรรมแสบๆ คันๆ ก็มีเยอะมาก นางชอบด่าคนไทย แล้วก็ไล่บล็อกคนที่เข้ามาคอมเมนต์ติเตียนงานของนางไปทั่ว ไม่ว่าจะติเรื่องชุด หรืออะไรก็แล้วแต่ ถ้าไม่พอใจคือบล็อกหมด ขนาดแค่กดแชร์โพสต์เฉยๆ ยังโดนตามมาบล็อกเลย คิดดูว่านางจะแรงแค่ไหน ขนาดเพจใหญ่ๆ ในไทยหลายเพจก็โดนเจ๊แกบล็อกไปแล้ว เพราะถ้าไม่พอใจใคร นางจะแคปเพจไปแขวนให้คนมากด report เพจแอดมินคนไทยก็เคยโดนมาแล้วด้วยนะ ที่เด็ดกว่านั้นคือ วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ทำชุดนี่ เจ๊แกก็มาซื้อที่ไทยนี่แหละ เห็นเช็คอินในไทยบ่อยๆ แล้วก็เอาไปทำชุดก๊อปปี้ที่กัมพูชาอีกที เจ๊แกเนี่ยถือเป็นตัวแม่ก๊อปปี้ชุดไทยอันดับหนึ่งในกัมพูชาเลยก็ว่าได้ และมีคนไทยหมายหัวเยอะมาก แต่เรื่องของเจ๊แกไม่ได้มีแค่นี้นะเพื่อนๆ เพื่อนเจ๊แกมีเส้นสายในวงการนางงามกัมพูชาที่แข็งมากเลย เพราะลิขสิทธิ์ Miss Universe Cambodia น่ะ เปลี่ยนมา 3 รอบแล้วนะ หลุดปีละครั้ง ND ก็เปลี่ยนหน้าไม่ซ้ำกันเลย ทั้งปี 2022 2023 2024 แต่เชื่อไหมว่า สกอร์ครอปก็ยังได้ทำชุดให้นางงามกัมพูชาอยู่ตลอด ทั้งชุดประจำชาติและชุดอื่นๆ เจ๊แกเคยทำชุดประจำชาติให้มิสแกรนด์แคมโบเดียมาก่อนด้วยนะ แล้วก็เริ่มเป็นสปอนเซอร์ชุดให้นางงามกัมพูชาอีกหลายเวทีเลย อย่างปีที่แล้วก็ทำชุดให้มิสชามให้นางไปประกวดอีก อดีตมิสแกรนด์ล่องหน ที่พีคคือ วงการนางงามกัมพูชาเหมือนจะวนเวียนอยู่กับคนกลุ่มเดิมๆ เปลี่ยน ND ใหม่ไปก็แทบจะไม่มีประโยชน์เลยเพื่อนๆ เพราะเบื้องหลังก็ยังเป็นแก๊งเดิมๆ ที่คอยรันวงการนี้อยู่ดี อาจจะเหมือนแค่หานอมินีมารับผิดชอบลายเส้นแทน ชุดสวยๆ ที่เห็นไม่ว่าจะเป็นชุดประจำชาติ ชุดถ่ายแบบ ชุดที่ออกแนวจักรๆ วงๆ หรือแม้แต่ชุดที่เอาไว้ออกไปเดินเที่ยวนครวัด ก็มาจากแก๊งของสกอร์ครอปนี่แหละ ตอนนี้น่าจะมีตัวหลักๆ อยู่ 3 คน คือ 1. สกอร์ครอป 2. กระเทยผมสั้นที่เคยทำชุดไทยสีแดงให้ชนิสใส่ตอนไปเที่ยวกัมพูชา 3. เพื่อนคนแรกที่เพิ่งได้ลิขสิทธิ์ Miss Supranational Cambodia 2025 มาหมาดๆ นี่แหละเพื่อนๆ ลองคิดดูสิว่า ถ้าปีหน้าลิขสิทธิ์หลุดอีก เปลี่ยน ND ใหม่ไปอีก แต่คนชื่อสกอร์ครอปก็ยังทำงานเบื้องหลังเหมือนเดิม เชื่อเถอะว่าวงการนางงามกัมพูชาไม่มีทางเปลี่ยนไปได้ง่ายๆ แน่นอน